โปรดสังเกตนกกระยางขาวนะครับ เยอะมาก สวยด้วย พอดีมาเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เลยเจอฝูงนกกระยางขาวนะครับ มาลอยกินทั้งเม็ดข้าว ทั้งลูกปลานะครับ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เยอะมากเลยครับ โอ้โห ทั้งรถเกี่ยวนะครับนี่ เสร็จไปแล้วสอง สองไอสองที่นะครับ น่าจะประมาณสัก สามสี่ไร่ได้นะครับ แล้วก็เหลืออีกตรงโน้นนะครับ ที่หนึ่ง มีรถเกี่ยวอีกสองคันนะครับฝั่งโน้นด้วย อ่านะครับ มีทั้ง นกกระยางขาวนะครับ แล้วก็มาเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ พอดีคุณแท คันนามันมันเล็ก แต่ว่ามันแข็งแรงนะครับคันนา แล้วทีนี้รถมันก็เลย ขึ้นไม่ค่อยได้นะครับ นะครับ เหลือตรงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับนาของพ่อนะครับ เหลือตรงนี้ แล้วก็วันหลังนะครับ อีกประมาณสัก วันสองวันนะครับ แกก็จะมาเกี่ยวอีกที่นะครับ จะเป็นตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นไกลๆครับ นะครับ ตรงที่มี พุ่มไม้เขียวๆนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเกี่ยวอีกประมาณ สิบกว่าไร่นะครับ เพราะว่า ข้าวมันสุกงอม หมดแล้วนะครับ แต่ว่า มันก็ต้องรีบเกี่ยว ถ้าเกิดว่ามันมี พายุฤดูร้อน พายุลูกเห็บเข้ามา ก็คือมันจะไม่ได้ผลผลิตอะไรสัก อย่างเลยนะครับ ก็จะทำให้เมล็ดข้าวร่วง แล้วก็ เมล็ดข้าวมีจุดนะครับ เป็น คล้ายๆแบบเมล็ดข้าวติดโรคนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับนี่ ถึงรถเกี่ยวนะครับ เหลือไอ้ตรงงานตรงนี้นะครับ นี่ช่วงเรื่องๆเนี่ยครับ เพราะว่า สองงาน แรกเมื่อเช้าก็เกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ อ่าอยู่ประมาณ สามอุ้มนะครับ สามอุ้ม สามอุ้มรถเกี่ยวนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก อ่า ห้า ห้าตันได้แล้วครับนะ ห้าตันหกตันแล้วครับ ถ้าประมาณนี้แล้วนะครับ ก็รอดูว่า อ่า ตรง งานตรงนี้นะครับ เนี่ย ที่ ที่ ที่นะ ที่ อีกตรงนี้เนี่ย ประมาณสัก สองไร่หรือสามไร่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ก็คือนี่แหละครับ ก็คือ ชาวไร่ชาวนาก็ ยิ้มได้ก็ตอนที่ อ่ามีข้าวได้เกี่ยวนะครับ ก็หลังจากที่เกิด อ่า อุทกภัยนะครับน้ำท่วมมาช่วงปีปลายปีของเดือน อ่าปลายปีของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พอดีเกิดน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้ท่วมหมดเลยนะครับนี่ก็คือทุกชาวนาทุกคนนะครับ ก็คือ ไม่ได้ผลผลิต จากการทำทำข้าวนะครับทำไร่ทำนานะครับ ก็คือ นี่ครับ ช่วงปลายปีของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ ข้าวก็ประมาณนี้แหละครับเหลืองๆประมาณนี้นะครับก็คือรอรอ รอรถลงมาเกี่ยวครับก็คือ ก็แบบ ไม่กี่วันนะครับไม่ถึงวันเลยนะครับน้ำน้ำมานี่แบบ ขาวหมดเลยครับมีแค่น้ำเมล็ดข้าวข้าวอะไรไม่ได้เลย ชาวไร่ชาวนาก็ ทั้งร้องไห้อะ ร้องไห้น้ำตาก็แทบไม่มีเลยครับ แต่ว่า พอมาช่วงนี้ก็ทำนาปังนะครับก็ได้ยิ้ม ได้ยิ้มได้ดีใจนะครับเพราะว่า ทำไร่ทำนามาแล้วก็ อย่างน้อยเราก็ได้ผลผลิตนะครับ นี่ครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าช่อง ของผมนะครับบ่าวต้นคนไทบ้านนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำคลิป ต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ